อืม กัดเหรอ โดนเลยครับผม นี่ไงนี่ไง นี่ไงโดนจนได้ครับอ๋อ ดูครับ นี่ ผมกำลังจะเดินมาตีตรงนู้นแล้วนะไอ้โขดดินทางนู้นดู ดูมันทำ เออเอาก็เข้าสิ จบเลย เฮ้ย มาขยับไปใหม่ครับไปข้างหน้า สาจอดรถเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วจะลงไปข้างล่างซะหน่อย หมาโดดน้ำข้ามไปทางนั้น อืม กัดเหรอ อืม กัดเหรอ โดนเลยครับผม ใช้ก็ใช้ได้เนี่ย ติดหมิ่นหรือเปล่าไม่รู้ ผอมหรือเปล่า โอ้ไม่ผอมครับผม ไซส์สวยเลย <laughs> อ้วนครับอ้วนอ้วนไซส์สวย ตีอยู่ฝั่งนี้ครับแล้วก็เมื่อกี้ก็เลาะตีอยู่ฝั่งตรงนู้นนะครับผมแต่ที่ผมตีไปเมื่อกี้มันเป็นผักบุ้งนะนั่นน่ะ <laughs> แล้วลงเหมาะพอดีเลยครับผม มาแล้วครับแต้มแรก อันนี้ผมกลับมากำแพงเพชรแล้วนะครับผม ไม่ได้ไม่ได้ไม่อยู่ลพบุรีแล้ว <laughs> วันนี้กลับกำแพงเพชรครับ คลองนี้ก็เป็นคลองวังพับครับผม คลองวังพับ ยาวๆเลยครับคลองนี้แต่ว่ามันผัก ผักมันเยอะครับผม มีที่โล่งแค่ไม่กี่ที่แล้วก็น้ำมันเริ่มแห้งนะครับ โชว์หน่อย ติดนิดเดียวเองครับค้างติดค้างล่างนิดเดียวเอง ไม่อาซะด้วย ไม่ต้องขีบอะไรครับผมนี่ ไซส์ก็ มีประมาณ เกือบเกือบครึ่งโลครับผมประมาณเกือบเกือบครึ่งโลอะ นี่นะครับประมาณสี่ขีดสี่ขีดนิดๆนะเกือบเกือบครึ่งโลแล้วครับผม ไซส์สวยด้วย ก็กัดเม่นยางแคะนะครับสีเหลือง โอ้โอ้โอ้ ผมก็ไล่ตีอยู่นะไล่เลาะตีเลาะตีอยู่เนี่ยครับผม ชายตลิ่งอ่ะ น่ากัดเหมือนกันนะ แล้วก็หันมาตีฝั่งนี้ไม่กี่ไม้มั้งครับสองสามไม้มั้ง ก็กลับไปตีตรงนู้นเหมือนเดิมครับเนี่ยมันเป็นชายผักบุ้งนะ สงสัยมันตามออกมาจากชายชายครับรัดปุ๊บเลย เรียบร้อยครับผมได้แต้ม ก็ มาแล้วครับแต้มแรก ไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยครับผม มันเป็นคลองน้ำลงครับคลองเนี้ย น้ำมันจะแห้งๆแล้วก็มีเวิ้งตรงนู้นเดี๋ยวไปดูตรงนู้นอีกหน่อยครับเวิ้งนู้นเลยนะ ก็ตามตะชายมันจะมีหญ้าแบบ นิดๆหน่อยๆครับเล็มๆมานะ ไล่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 ตีเอาครับผมไปครับเดี๋ยวไปดูข้างหน้านู้นนะครับผม ยังไม่ได้เอาขึ้นไปเก็บนะครับ <laughs> ยังคีบอยู่นี่อยู่เลย รถมันอยู่ข้างบนนะครับแล้วขึ้นยากมันรกอ่ะมุดเข้าไปมุดขึ้นไปครับผม เนี่ยครับต้องลุยกันครับผม ก็มีรอยมีรอยลุยนะครับ เห็นน้าเขาลงมายิงปลาครับผม ผมมาพอดีเขากำลังขึ้นพอดีเลย ตรงนี้ ตรงนี้ก็สวยนะครับ ลองดูครับ โอ้โห กัดไม่โดน โอ้โหลอกคอยจะแก้ครับมือผมคอยจะไปโดนตรงนี้เนี่ยเนี่ยนิ้วโป้งอย่างเงี้ยคอยคอยจะไปโดนครับเวลางัดขึ้น กัดสักไกลเลย น้ำมันตื้นนะครับตรงนั้นน่ะ จังหวะกัดคงไม่ดี มือไปแตะฟรีสปูล สองรอบแล้วเนี่ยวันเนี้ย ถึงไหมเนี่ยถึงอีกไหมเมื่อกี้มันไปถึงนะครับ นู่นไกลกว่าเดิมอีกกว่านี้ หายไปแล้ว ขยับไปหน่อยครับเมื่อกี้มันกัดไม่โดนอยู่นู่นเลยไกล ต้องแค่นอันนี้ไม่ต้องแค่นแล้วครับ ตีสบายเลยตรงนี้ พอดีเลยพอดีเลย เมื่อกี้มายืนตรงนี้ก็ได้ตัวไปแล้ว โอ้ ขึ้นยอดต้นไม้แล้ว น่าจะหลบเข้าไปในช่อง ตรงนู้นแล้วมั้งครับในช่องหญ้าช่องผัก เบี้ยวอีก นี่ไงนี่ไงนี่ไงโดนจนได้ครับอ๋อ นี่ไงนี่ไงนี่ไงโดนจนได้ครับอ๋อ ย้ำอยู่หลายไม้โอ้สายสวยด้วย โอ้ เต็มปากเลย นี่ไงกัดผิดอยู่ครับผมโอ้โหไซส์สวยเลยครับ โอ้ โอ้ แต้มที่สองครับผม อ้วนตุ๊บเลย โหไอตัวแรกมดขึ้นมาแล้วครับนั่น เดี๋ยวต้องใส่สวิงนะครับ เดี๋ยวเห็นหรือเปล่า เหมือนจะย้อนแสงนะ นี่ครับ แต้มที่สอง กัดเม่นยางแคะสีเหลืองนะครับผมเต็มปากเลยนี่ <laughs> กัดอยู่ ที่แรกมันกัดผิดนะครับแล้วผมก็ตื้ออยู่หลายไม้เป็นสิบอะเป็นสิบไม้อะทีแรกผมยืนอยู่ตรงนี้ครับผมนี่ ไก่จัดครับโอ้โหหมดไม่ไหวครับผมเลยลุยลุยน้ำตรงนั้นครับขยับไปข้างหน้าหน่อยหนึ่ง ตีสบายหน่อยครับเรียบร้อยครับผม ได้ตัวเลย กัดผิด <laughs> โอเคแต้มที่สองแล้วครับผมลุยต่อ หมายก็คลองวังพับนะครับผม คลองวังพับอำเภอขานุครับผม ไปลุยต่อครับผม นี่ ครับผม ก็สรุปผลงานวันนี้นะครับผม ได้สองแต้มครับตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณหกโมงเย็นครับตอนนี้ เย็นเลย นี่ก็นี่ครับวิว ตรงนี้วิวสวยครับเนี่ย มันเป็นตรงนี้เป็นทรายทั้งนั้นเลยเนี่ยนี่ครับ แล้วก็น้ำมันก็ขาดแค่ตรงนู้นนะ ผมก็เลยเดินเดินลงเล่นครับผม <laughs> วิวสวยวิวสวย โอเคครับผม ก็กลับบ้านแล้วครับหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ ลาไปสองแต้มครับ วันนี้ วันนี้ออกมาช่วงเย็นครับผมวันนี้ก็กลับมากำแพงเพชรเหมือนเดิมครับผม โอเคเจอกันใหม่ครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับผม